ตอนนี้หลายคนหันมาสมัครแล้วก็ใช้บริการของระบบ M-Flow นะครับ เพราะว่านอกจากการใช้งานจะสะดวกแล้ว การสมัครก็ง่ายเช่นกันครับ แต่หากท่านยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก แล้วเผลอเข้าไปใช้ช่องทาง อย่าเพิ่งตกใจนะครับ จะต้องทำอย่างไรมาดูกันครับ หากเข้ามาใช้ช่องบริการ ระบบจะอนุโลมให้จ่ายชำระค่าบริการย้อนหลังได้ไม่เกิน เจ็ด วันครับ ส่วนวิธีการชำระก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ เอ็มโฟลว์ไทย ดอท คอม แล้วกรอกหมายเลขทะเบียนรถและจังหวัด ท่านก็จะได้รับ คิว อาร์ Code สามารถนำ คิว อาร์ Code ไปจ่ายผ่านช่องทางที่สะดวกได้เลยครับ เพื่อความสะดวกมาสมัครเป็นสมาชิกกันนะครับ สมัครง่ายมากครับ